จูงกะแมวบองโอนกรุบกรุบคเนียบาท พบกับช่องไทยสุรินทร์สัญจรครับผม วันนี้ก็มาถึงบ้าน ที่สุรินทร์ครับ ก็มาถึงก็นี่ครับอาหารหลักของที่นี่สุดยอดก็คือนี่ สิ่งที่อยากกินครับ น้ำพริกแห้ง <coughs> อร่อยมากครับ แล้วก็ จะมี อาหารบ้านๆครับคือปลาดุกย่างแล้วก็อันนี้ลาบ ฝีมือจาก น้องที่อยู่ทางบ้านให้ดูเชฟชมหน้าคุกหน่อย
น้องสาว
<laughs> เดี๋ยวจะลองชิมดูนะว่ามันจะกินได้หรือเปล่าครับ ปกติก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าก็ทำกับข้าวเป็น
โอ้ยเม็ดเข่าเต็มสอน
<laughs> ก็จะเห็นแต่ซื้ออาหารสำเร็จประจำไง <laughs> แต่วันนี้ก็บอกว่าทำด้วยฝีมือตัวเอง ทดสอบ อือหือ เหมือนลาบเหมือนลาบจริงๆเลยครับ <laughs> ใช้ได้เลยครับ โอ้ย ทำได้เป็นลาบเฉยเลย
อ่ะด้วยน้
<laughs> โอ้
อ่ะด้วยน้ำ
แปลกมาก <laughs> อันนี้ก็ร้านชาย <coughs> เนอะชื่ออะไรครับผม
พูดดังๆลูก
อ่าแนะนำตัวครับชื่อชื่ออะไรครับ
น้องพีเอาพูดดังๆครับ
น้องวี น้องพี น้องพีเรียนปไหนแล้วครับ
ปสาม
ปสามแล้วโอ้นี่ปสามนี่คือสอบได้เลื่อนขั้นใช่ไหมหรือว่า ครูเขาให้ขึ้นไปเฉยๆ
อันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นประจำ
<laughs>
นี่
อันนี้ ที่เรียกว่า <coughs> จอมกุ้ง กับอาหารพื้นบ้านทาง แถวสุรินทร์ครับ
ภาษาเขมรเขาเอิ้นว่า
ไตรไพร ถ้าเรียกสั้นๆก็คือเรียกว่าไตรไพร
แบบ
ถ้าเรียก เต็มๆก็คือไตรไปไตรไพรใน ไตรไพร
ใจโกง
<laughs> ไตรกองอีหนอ
อียับเตอ
บ้านยายแม่อยู่ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกไปอยู่ต่างประเทศแค่ไม่กี่ปีเองครับไม่ค่อยได้ใช้ภาษาถิ่น ไม่ได้ลืมครับแต่ไม่ได้ใช้นานเฉยๆ <laughs> ก็คือจอมกุ้งนะครับอันนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้าน ที่นี่ อร่อยครับ <coughs> ทานข้าวด้วยกันครับผม อืม มาเริ่ม ถั่วก็ถั่วบ้านๆปลูกข้างบ้านครับ
อืม อันนี้ก็ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อจากตลาด <coughs> รอบบริเวณบ้านมีหมด พ่อตาแม่ยายปลูกทุกอย่างที่กินได้ แต่ถ้าผมอยู่บ้านนะของพวกนี้ไม่มีหรอก <laughs> เพราะไม่ถนัด ผมถนัดแต่ซื้อ ถ้าเรื่องซื้อนี่ง่าย
อืมคนอันนี้ อันนี้วันนี้ แม่ยายทำให้อีกแล้ว โอ้เอา
อืมอ้าวโหมีไฟเฉยเลย
<laughs>
<laughs>
อันนี้แม่ยายทำอะไรให้เอ่ย อันนี้เป็น ลาบ ลาบ ลาบหมู
เดี๋ยวเติมพลังงานเสร็จเดี๋ยวมันจะพาไปชมทุ่งนาที่บ้านว่าที่ที่บ้านนะมี
บรรยาบรรยากาศทุ่งนา
อะไรบรรยากาศทุ่งนาของที่นี่เป็นยังไงบ้าง เหมือนกับทุ่งนาที่อื่นๆไหม แล้วก็จะพาไปเล่นน้ำ
จะพาไปเซอร์ไพรส์
เราจะไปไปไปเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์คนอยู่ทุ่งนา ตอนนี้นี่ยังไม่รู้ตัวว่า เรามาที่นี่ เดี๋ยวไปดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ดิดกินข้าวเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไป ครับ
ลุย ลุย อืม นะคะ อืม
น้องพีกินข้าวไหมครับ
อื
น้องพีมานั่งให้กำลังใจคุณลุง
ม อืม มีอะไรจะต้องเติมอีกไหมหรือครบแล้ว
ไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว
หัวเราะดังกันไหม
หัวเราะ หัวเราะดังกันจังเลย
ดัง อันนี้แม่ครัวหัวป่า อันนี้เป็นแม่ครัวหัวป่า
เออหัวปะ แล้วไม่ต้องทานเยอะ
แม่ครัวคนสวย อันนี้เป็นน้องสาว
อื
น้องสาว
ม
แม่ครัวนี่คือฝีมือ
จีไม่
อ่ะ
เอาขอยว่าพี่ไอ้
เออเอาข้าวอีกโอ้ ไม่ได้กินข้าวเยอะนะกินแค่จานเดียวเองแต่ก็จะเติมแค่สามสี่รอบแค่นั้นแหละ
ยางยังคามืออยู่เลย
กินทุกอ้วนมากที่สุด
อืม โอ้แซ่บแท้แซ่บแท้ครับพี่น้องกลับมาได้กินข้าวบ้านเนี่ยมันสุดยอดเลย โอ้โห
เยอะไหม กินให้หมดนะ
กิน
ตักให้กินแล้วกินให้หมดนะ
โธ
ไม่หมด
นี่เขาประชดใช่ไหม
นี่ตกลงนี่ <laughs> เห็นว่าเรากินเยอะหรือไง <laughs> จริงๆก็ไม่เหลือหรอกแค่นี้นะ
กินเยอะเดี๋ยวมันอ้วน
<laughs> อื
อืมอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนหลานบอก
ม เอาว่า ตามด้วย
อ้วน
ถั่วฝักยาวอืม
ตัวยาวๆเท่านี้อ้วนแน่ๆ
อืม มึงกินอยู่ตั้งเยอะแยะไม่เห็นอ้วนเนี่ย
ถ้างั้นก็เอาใหญ่นึงสิ
น่าอะไรอีกนะ
ไม่ได้ไปซื้อหอยดองมามึงจะเห็นกินหรอเรื่องหอยดอง
ใคร
หอยดอง
ทำไม
ยายมันซื้อมาให้
อืม
อืม
หอยดองกินกับอะไร
กินกับแก้ม
ท้องหนูยังไม่อ้วน
ครับ มันจะเป็นลาบมันเป็นจ่อมกุ้ง แซ่บทุกอย่างเลย
กินกับปนใช้กับปน
เนี่ยไม่ต้องไปใส่เครื่องปรุงอะไรมากมาย ข่าตะไคร้ไม่ต้องหั่นใส่เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว ก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามารับชม ช่องไทยสุรินทร์ครับตัวจริงตัวเป็นๆแล้วก็สถานะความเป็นอยู่ เขาเรียกว่า
อืม
แล้วก็นี่ มีน้ำอะไรอีก ไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับนี่เป็นน้ำมะพร้าว บอกว่ากินแล้วไม่ได้หลับได้นอนเลยกินกับมะพร้าวที่บ้าน ที่ไม่ได้หลับได้นอนคือต้องเข้าห้องน้ำลุกฉี่ตอนดึกกลางคืน
จบคลิป
ก็ น้องเขาทำมาให้โอ้สุดยอดขอบใจมาก คลิปนี้ให้รับชมเพียงแค่แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณที่แวะมารับชมช่องไทยสุรินทร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพี อ่า